อืม ส่วนบักหุ่งแบบกรอบพี่น้อง แบบ แบบกรอบเลยสุดยอดเลย อืม เอาเด้อหนึ่งสองสาม สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวต๊อดซอดปุ้ด Channel นะครับผม มื้อนี้มานำน้อง
ปล่อยเออ
น้องปอยเอ๋ยนะครับผมมื้อนี้พา ทุกคนนะครับมากินตำบักหุ่งนะครับ ตำบักหุ่งบ้านๆเฮาเลย ใส่ข้าวปุ้นอ่ามีลูกชิ้นนำมีไส้หมูพร้อมนะครับไส้หมูอ่อนไส้หมูแก่ผสมกันเนาะครับเนาะ แล้วก็สิเป็นไส้หมูเอ้ยบ่แม่นเลยสิเป็นผักนะครับ ผักกะหล่ำ นะครับเออเป็นผักบุ้ง อ่าแล้วก็กะหล่ำนะครับผมตอนนี้น้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มของลูกชิ้นนะครับผม น้องปอยเอ๋ยเขาจะมากินน้ำ ลูกชิ้นนะครับผมอ่ะ บ่บอกหลายใหญ่ห้างก็พี่น้องมากินกันเลยบรรยากาศข้างหลังก็สิเป็นแบบ น้ำไห้น้ำหน้านะครับผมเป็นกำลังไถนานะครับผมมีเสียงรบกวนใดๆทั้งสิ้นก็ขอโทษขออภัยน้ำนะครับผม นะครับอ่ะมากินกันเลยครับ มา อ่ะ หยิบเข่า กินเลย นะครับ เอ้ยบรรยากาศแบบดีพี่น้องเอ้ยลมวีวียามดำนา ใส่หมูเก่าพี่น้องเอ้ย ที่สุดของที่สุดแล้วใส่หมูนี่ อืม พี่น้อง เอาอยู่ป่ะ
เอา
อ่ะ
เอาเป็นตัวอย่าง
เอาไปสุยาง มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บคักแซ่บเนี่ย ห่วยคือหยาบแถวะ มันสิหยำละเอียดบ่ล่ะครับ นะครับ เอ้ยตุ๋ยจักบาทพี่น้อง อ่ะอืม อืม แบบนี้พี่น้องเอ้ยกระปุ้น อืม อ่า ได้การครับได้การ แซ่บ นะครับ กินระเบิดใส่หมูครับ บ่ อืม ได้แซ่บอยู่บ่ ได้การแล้วเนาะ
อืม
<laughs> มาพี่น้องมากินแล้วกันแบบพักได้ครับผม <laughs> เอาอีกตอนปะ
มันยำบ่แหลก
<laughs> มันหยาบปะ
อืม
อืมแบบดีพี่น้องเอ้ยคนน่ะ จ้ะ จุยเยอะบาท ใส่หมูกับตำบักหุ่งกับคักปานนี้เด้อพี่น้อง คนน่ะ อืมแบบแบบ อืม ส่วนบักหุ่งแบบกรอบพี่น้อง แบบ แบบกรอบเลยสุดยอดเลย อืม ครับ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  อืมนะ นะ
ยำบ่แหลกก็คือ
อืม อืมยังบังข้างหลัง อืมแบบคักพี่น้อง อืมแบบเผ็ดไปบ่ำ เจ้าของตำเจ้าของเผ็ด สินจังหน่อยพี่น้องแก่เผ็ด อืม สุดยอด แบบดีแฮง อ่ะมาลองบักใส่ใหญ่ๆก็ครับนี่ ใส่ใหญ่ๆคือสิได้การเนี่ยผมว่านี่แม่นบ่ อุ้ยล่ะ น่ะ ใส่ย่างมันใหญ่กักก็ใหญ่คอก็ได้เดียแท้ พุ่นน่ะ อืม อืมเป็นตาแซ่บนี่ ขอตุ๋ยยักบาทด้วยล่ะ ใส่เส้นข้าวปุ้นนี่ อืมพี่น้องเอ้ย มึงล่ะ อืม สุดยอดพี่น้องแบบคัก ดีครับพี่น้องเอ้ยสุดยอด ปาดแล้วครับคุณ นะ สาวเส้นน้ำปลาแดก ตุ่มหนุ่มตุ่มยามเลยพี่น้องเอ้ย อืม มาพี่น้องมา มามา เบิ่งนี่ แบบผัก อืม อืมอืม อืมครับพี่น้องเอ้ย สุดยอด เจ๊อย่างเดียวพี่น้องใส่หมูแบบหยาบ เราก็โอเคนะครับรสชาติของใส่หมูแบบมันเป็นแบบ ยังไงล่ะ เป็นแบบเหนียวๆหนุ่มๆมันๆน้อยๆแซ่บเดียวกัน นะครับ อาการนี้ก็ อืม แมงวันแมงวัน แมงวันหลาย อืมมาแม่ แซ่บ มาแซ่บน้ำกัน
นายอยากอยู่อย่าง
อืม
เห็นมันแล้วสิเด็ดโอ้ยอย่าละ
มา
โอ้
มาแซ่บน้ำกัน มามา
นี่เราก็ซอย
อืมมามานั่ง
นางเลยเนาะคนหา
จับจับ อืม อืมแบบดีพี่น้อง สุดยอด อืมแซ่บบ่ตำบักหุ่งฝีมือ จัดการแน่นอน ปวกซอยแล้วบ่มันมีอยู่นะอยู่นี่ เดี๋ยว ใส่อ่อนมัน เอาปะ อืมจุยแซ่บเลยนี่คุณน่ะ ละ อืม แบบดี อืม คักคักคัก หาตอนมัน ใส่อ่อนๆกันพี่น้อง จังยำง่าย นะครับ อืม เบิ่งเรียบผักบุ้งมีแต่หยอดงามๆพี่น้อง อืมคัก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  หนักพี่น้องหมดละ อืม สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายหรอกพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันครับผม อืมถ้าผู้ใดมาก็อย่าลืมฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องเพจ Facebook บ่าวต๊อดซอดปุ้ด Channel นะครับผมหรือจะเป็นช่อง YouTube นะครับผมจะเป็นบ่าวต๊อดซอดปุ้ด Channel คือกันครับพี่น้อง หรือจะเป็น Facebook นะครับ Facebook ชื่อว่าพี่ตอดนะครับผม Facebook ชื่อว่าหยัง
ปล่อยเออ
ปอยเออนะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังมากมายครับผมขอกราบกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เฮ็ด